สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มทีมนะครับ วันนี้ผมก็ยังคงมาติดตาม งานหลวงของ3ค่ายครับ ของ3ทีมงาน ช่วงบ่ายๆ เนี่ยวันหนึ่งผมจะมา2รอบ รอบเช้าก็รอบบ่ายบางทีก็ก่อนเลิกงานครับ มาดูความคืบหน้าให้ FC ได้เห็นกัน อาศัยช่วงนี้แหละครับว่างๆก็มาครับถ้าให้อยู่ทั้งวันไม่ได้เพราะว่ามีงานเป็นของตัวเองอยู่ โอ้โห ชายบ้านนานี่สโลไม่หยุดเลย หรือทำงานทดแทนที่จอดบ่อย ดูดิ ปีนดินขึ้นไปกองไว้ เมื่อเช้าอยู่นู่น วันนี้มาอยู่ตรงมุมนี่แหละนี่ กำลังจะทอยดินเข้าไปปิดมุมครับนี่แหละมุมบ่อแต่ละที่ ทุกอย่างครับของมุมบ่อนี่เป็นอะไรต้องใช้ดินเยอะเพราะว่า เวียงไปบางทีดินไม่พอไม่ได้เนี่ยต้องเอาไว้ เผื่อขาดเผื่อเกินครับนี่ตอนนี้กำลังจะเอาดินขึ้นไปปิดมุมนะมุมฝั่งนู้นอยู่ เจ้าวอลโว่หรือผู้ขับอาจารย์ชายบ้านนาเรานี่เอง อ่ะส่วนสองคันนี่หกล้อดำหายไปไหนหมด หรือยอมแพ้หรือยังไงหรือติดอยู่ที่เท ผมมาถึงก็เห็นสองคันนี่จอดฟรีนะ เนี่ยแหละ เจอคันบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆเข้าไปปุ๊บ วิ่งกันไม่ทันเลยทีท่า นี่ เจอระดับอาจารย์ตักให้3-4 บุงกีบีบแต่3-4 บุงกีบีบแต่ นี่ วิ่งสู้ไม่ไหวเลยไหมหกล้อดำ ดูเจพึ่งกำลังไลฟ์สด นั่งไลฟ์สดไปคุยไป เจพึ่งเรา โอ้ มาได้ไกลเนี่ย ทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีค่ะเฮียสา
<laughs> ดูเจพึ่งกำลังไลฟ์สดครับ เรามันไม่ค่อยมีเวลาไลฟ์สดเหมือนเขาก็ต้องอาศัยถ่ายคลิปแบบนี้แหละ
แสดงว่าอยู่ที่หกล้อเขา
อ้าว
แน่นอนเลย
หลับแล้วหรือเปล่านะ ฮะ หลับหรือยังอ่ะ
ก็ยังว่าอยู่
คนขับหลับหรือเปล่า
ไม่ใช่รับแล้วนี่จะ
โอ้ยเงียบหายไปเลยไม่ใช่ติดเลยหกล้อ
ยกมือทักทาย
โอ้ผมจะชอบใจ ไม้ที่แคะบุ้งกีของหัวหน้าโจ้ยจังเลยฮะดูดิ
แอร์เย็นๆ
ต่างกับ อาจารย์ชูนะ ของอาจารย์ชูนี่เล็กยาวครับ แต่ของหัวหน้าโจยนี่ ใหญ่ฮะใหญ่สั้นครับ โอ้โหก็ดูเอาเทียบเอากันรู้ๆอยู่ผอ.เราชอบของใหญ่ๆอยู่แล้ว อ่ะไอ้นี่ก็เป็นมุกตลกไปนะครับเฮฮากันไป อ่ะเดี๋ยวเรารอหกล้อดั้มก่อนรอหกดาวดั้มก่อนนี่ ทำไม่ได้หยุดได้หย่อนเลยนะอาจารย์ชายเนี่ย สงสัยจะทำทดแทนที่จอดบ่อยหรือเปล่า อันนี้ผมก็แซวแกไปครับแซวแกไปแกก็ทำตามหน้าที่ของแกไปนี่แหละ เพราะว่าไม่ได้ตักดินใส่หกล้อดั้มเหมือนเขาเนาะจะได้มีเวลาจอด โอ้ รอตั้งนานแล้วครับหกล้อยังไม่มาสักที สงสัยจะติดลม หรือติดที่เทแน่ อาจารย์สองอาจารย์นี่คงจะนิมิตเลขให้แล้วมั้งป่านนี้ เดี๋ยวต้องไปถามว่าได้เลขอะไรรอนานเหลือเกิน อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำมาแล้วครับมาแล้วนี่มาแล้วครับหกล้อดั้มมาแล้ว แล้ว อาจารย์สองอาจารย์นี่ หลับยัง
กำลังลงมาเนี่ยแกลงไป
อ่ะอ๋อผมนึกว่า หลับ ยังไม่หลับยังไม่หลับ โอ้ไปได้เยอะนะ นี่แค่วันนี้หกล้อดั้มแค่4 คันเอง ไปได้เยอะ ถ้ามองในรูปเกมแล้วก็ น่าจะไม่เกินอีก3 วันนะ ในการวิ่งดินเนี่ยของหกล้อดั้มครับน่าจะไม่เกินอีก3 วัน ถ้ามองรูปเกมนะฮะเพราะว่า ระดับก้นบ่อนี่ มันไม่ใช่ขนาดนี้นะ ไอ้ที่ขุดเนี่ยขุดเผื่อไว้เฉยๆเผื่อกันขี้โคลนด้วยฮะเผื่อเอาขี้โคลนลงไปด้วย เวลาปรับก้นบ่อ เผื่อไว้ครับเดี๋ยวก็จะเอาดินพวกนี้แหละที่กองไว้เกลี่ยทีนี้ก้นบ่อก็จะเสมอ อ่ะมาทีเดียวมา3 คันเลย อย่าสวิงนะถ้าสวิงอะโดนแน่แหละ โดนกันแหละนี่ต้องตักใส่ข้างหน้าอย่างเดียว โอ้โหแท็กนี่ไม่ต้องพูดถึง เต็มไปด้วยขี้โคลน โอ้โอ้ดูคันต้อมหมอความครับ ดูซิว่าขี้โคลนจะไหลไหม นู่นนู่น เดี๋ยวเป็นโค้งไปโค้งมาฮะไหลไหม ไม่ไหลครับไม่ไหลไม่ไหลยังไม่เหลวมากเท่าไหร่ นี่ โอ้โห ขึ้นไปแบบเรื่อยๆด้วยนะ ขึ้นไปแบบเรื่อยๆฮะ ความแรงของเครื่องครับโอ้โหสุดยอด อ่ะตามด้วยทอธงครับดูนี่ ไอ้ดูอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะถ้าขึ้นไปขับเองก็น่าจะเสียวเหมือนกันนะเนี่ย ขึ้นชันๆแบบนี้ อ่ะทางด้านนู้นเป็นไง ยังจอด สงสัยจะพักหรือเปล่าอาจารย์ชายเรา ตักไม่ได้หยุดเลยวันนี้สงสัยจะพัก เหนื่อยสักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวก็คงขึ้นทำงานต่อ อย่างนี้มันน่าจะเอา6 ล้อมาสัก10 คันเลยนะ สนุกเลย เจอรถใหญ่ๆอย่างนี้วิ่งให้ชุลมุนกันเลย ผมว่าหลบก็ไม่ถูกอะถ้า6 ล้อ10 คัน <laughs> เดี๋ยวผมจะปลุกเสือก่อนนะ ปลุกเสือยังไงล่ะ เอาก้อนหินเนี่ยเฟี้ยงใส่หัวหน้าโจ้เลย ยังไม่เห็นยังไม่เห็น ยังไม่เห็น โอ้ยผมนี่จะหาเรื่องเปื้อนโคลนกลับบ้านหรือเปล่าเนี่ยเอาก้อนหินเฟี้ยงใส่เจ้าปีศาจเนี่ย อ่ะลองดูคันนี้หน่อยเสียงเร้าใจเหลือเกิน โอ้โหโอ้โห ฮึบโอ้โหเหยียบสุดๆ ลั่นบอเลย อ่ะมากันอีกรอบแล้วครับอ้าวส่วนเจ้าอาร์มเป็นไรอะเห็นเคาะกระบะ หรือว่าฝาท้ายปากนกแก้วไม่งับ โอ้รถเก๋งใครเนาะ คือสวยแท้มาจอดไว้ อยากจะดูแม็คโครมันเขา หรือไงเนี่ย โอ้ยมีผู้หญิงมาด้วยขี่รถเก๋งมาด้วย เอาเสบียงมาให้หรือเปล่า แหมทีมงานชูหนึ่งนี่ร้ายกาจเหลือเกิน มีสาวๆเอาของมาฝาก อาจจะเป็นแฟนของใครก็ได้ผมไม่รู้หรอก เซลกันไปอย่างนั้นนะฮะ อ๋อไม่มีใครเข้าเลย ไม่มีใครเข้าหัวหน้าโจ้ยเลยดู เข้าแต่เจ้าส้มลาย กวนโดนจัดหนักหรือไง นี่พอเวลา ช่วงตักขี้โคนี่จานชูค่อยๆวางนะ วางนิ่มเหลือเกิน อย่าให้ไหลนะอย่าให้ไหลนะ เกียร์ให้สักหน่อยนี่ โอ้โหวันนี้4คันนี่รับเละเลยดิ น่าจะได้หลายร้อยเที่ยวแล้วนะถ้ารวมกันนะ น่าจะได้เยอะอยู่วันนี้ วิ่งปากบ่อวิ่งใกล้ๆฮะระยะทางไม่ไกลเท่าไหร่นะฮะ น่าประมาณ 300-400 เมตรอะที่ผมว่า เต็มที่ก็ไม่เกิน500 เมตรหรอก ไม่ถึงหรอก ต่อหมอความเปิดกระจกมาทำอะไรอะ โอ้ กระบะคุณท่านทำไมมันเต็มอย่างนี้ อ่ะนี่จะยกดั้มให้เจ้าปีศาจแค่สักหน่อย โอ้โห ดินเต็มกระบะเลย ยังว่าเนาะมันเป็นขี้โคลนขี้ตมดินมันก็ต้องติดเป็นธรรมดา แต่จะให้เอา คนแคะนี่ กล้ามขึ้นแน่แหละอ่ะหัวหน้าเบาๆนะเบาๆ ค่อยๆขูด ค่อยๆขูดลงโอ้อย่าไปเจาะเป็นรูไม่ได้นะเสียตินเอาเรื่องเลยนะ อย่าเอาฟันไปเจาะเป็นพื้นเป็นรู ไม่ทำอย่างนั้นหรอกครับ ก็ขูดให้ดีๆนี่แหละแต่เซลแกไปฮะ เอาฟันปีศาจขูดดินออกให้ โอ้โหนี่ติดประมาณ2 มุงกีได้มั้งเนี่ย หรือไม่ก็บุงกีหนึ่งอุ้มๆอ่ะ เบาๆเบาๆเบาๆ อ่ะ ตีฝาท้ายหน่อยนี่ ขูดเสร็จแล้วก็ตักคืนกลับไป นี่ โอ้โหดินอย่างนี้ไม่ต้องพูดแล้วติดกระบะดีจังเลยฮะ ถ้าแคะคงแคะไม่ไหวหรอกเข้าใจอยู่เลยผมไม่เข้าใจคนขับหกล้อดั้มเลยนะ เพราะเคยขับมาก่อน โอ้โห ขับไม่เหนื่อยเท่ากับแคะดินกระบะดั้มนะเหนื่อยจริงๆฮะ วันนี้ผมก็พามาติดตามนะฮะช่วงบ่ายๆให้ดูความคืบหน้ากัน ครับนี่ ใช้เจ้าส้มลายกับเจ้าปีศาจ ไคลาเราตักดินขึ้นดั้มส่วนเจ้าวอลโว่ก็ยังคงทอยดินอยู่เรื่อยๆครับ รับรองเสร็จตามกำหนดแน่ ไม่มีเกินกำหนดแน่ฮะ กำหนดสัญญาเสร็จก่อนแน่ถ้าได้ลุมกันแบบนี้ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวดูก่อนชูแบบนี้ผมว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นส่งท้ายผมแน่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมผมว่าแล้ว ผมเห็นแล้วแหละว่า ตักดินแล้วก็ทำเฉยอย่างเงี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างต้องมีอะไรสักอย่าง แทงแต่หวยไม่ถูก จะถ่ายแม่นอย่างเงี้ย แทงหวยนี่คงรวยไปหน้าดูเลยนะผมเนี่ย ถ้าตักแบบน้อยๆแล้วก็ไปทางอื่นน่ะต้องมีอะไรสักอย่าง อ่ะ พอได้หอมปากหอมคอไป ผมรู้เลยว่าหัวหน้าแกก็เกรงใจแต่ถ้าเป็นงานหลวงแกนะ โดนเยอะกว่านี้อีกไอ้นี่แกเลยเกรงใจไม่กล้าเล่นมากครับ ถ้าเป็นของแกเองนะ โดนยิ่งกว่านี้อีกวันหนึ่งได้เปลี่ยนเสื้อผ้าหลายรอบอ่ะ ดูดิดูดิจะไปไหนกันนะจะไปไหนอ่ะ ฮะ จะไปไหน โอ้ผมประทับใจคันนี้จริงๆเวลาขึ้นบ่อเหยียบสุดๆเลยฮะ โอ้โหทุกรอบ เหยียบสุดๆเลยนะ ล็อกกี้อินดี้คันนี้ฮะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับ พอและหอมปากหอมคอพอและโดนบอมไปลูกหนึ่งพอและบอมน้อยๆไม่บอมเยอะๆเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ